สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และก็ท่านสมาชิกทุกท่านนะคะที่ติดตามมาอยู่ 799 ทำนายทายทักนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตาของ 12 ราศีนะคะในสถานการณ์ ดวงคาดการณ์ปี 2567 เนี่ยเรามาดูที่ว่า สถานการณ์ในปีหน้านี่จะเป็นอย่างไรบ้างแนวโน้มนะคะ คาดการณ์นะคะ เราจะดูในรูปแบบของ 12 เรือนนะคะ ส่วนการทำนายแบบ 12 นักษัตรชวดฉลูขาลเถาะนี่แหละทำให้แล้วนะในลิงก์ข้างล่างเนี่ย แล้วก็ 12 ราศีดวงความรักคาดการณ์นะก็ทำให้เหมือนกันนะ ในคราวนี้เราก็จะมาดูชาวราศีพิจิก คาดการณ์ในรูปแบบของ 12 เรือนชาวพิจิกสำหรับMAYU799คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม ราศีนี้จะเป็นธาตุน้ำนะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ไม่ว่าคุณจะดูในรูปแบบของ10ลัคนาราศีนะดูได้นะสำหรับMAYU799แล้วก็คนที่มีวันที่เกิดไม่แน่นอนไม่รู้เกิดวันที่เท่าไหร่ไม่รู้อยู่ในลักษณะของราศีอะไร นะ แต่ถ้าคุณเกิดอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคุณยึดชาวพิจิกได้เลยนะคะสำหรับMAYU799นะ ไม่ต้องเคร่งเครียดดูเป็นแนวทางไป ไปดูซิว่าปีหน้าเนี่ยสถานการณ์ของชาวพิจิกจะเป็นอย่างไรบ้าง นะ ปีหน้านี่บอกได้เลยเจ้าชะตานี่ต้องใช้ความอ่อนโยนนะถึงจะประสบความสำเร็จนะ ปีหน้านี่คุณต้องลดลงตั้งเยอะนะบอกได้เลย ไอ้ความเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าเป็นคนที่ โกรธแล้วก็ขี้หงุดหงิดง่ายนะ แต่ว่าจิตใจดีนะจริงๆแล้วเป็นคนที่ใจดีมากบางทีก็ ดีสุดๆเวลาจะร้ายก็ร้ายสุดๆเหมือนกันนะชาวพิจิกเนี่ยอยู่ในคนคนเดียวกันเนี่ยนะเขาก็มีความโดดเด่นในลักษณะของความเป็นผู้นำหลายๆทางนะก็คือบางทีมีความคิดความอ่าน ดีนะ แต่ว่าค่อนข้างอารมณ์นี่จะแปรปรวนหน่อยนะแต่ปีหน้านี่คุณจะเปลี่ยนตัวเองมากเลยนะชาวพิจิกเนี่ย นะคุณต้องปรับเปลี่ยนตัวเองด้วยเท่าที่ผ่านมานะ คะมันก็เป็นอารมณ์ที่ แบบ เหมือนแบบไม่ใช่ธาตุน้ำนะมันคือไม่เย็นนะจริงๆแล้วนะพิจิเนี่ย เป็นธาตุน้ำแต่ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ในจริงๆในตัวตนน่ะ นะ เวลาก็ร้อนโอ้โห ในปีหน้านี่คุณต้องแบบมันจะเป็นในลักษณะของนะ คุณต้องใช้ความอ่อนโยนในการตัดสินใจหรือในการเลือกหรือในการวางแผนต่างๆก็ตาม นะคะ คุณจะมีความสำเร็จในชีวิตมากขึ้นในปีหน้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องโชคลาภก็ตามเขาเรียกว่ามีบุญบารมีในตัวเขาเรียกว่าบารมี นะคะบารมีนะ เรียกว่าแข่งอะไรก็แข่งละแต่แข่งบุญวาสนาแข่งบารมีเนี่ย ชาวพิจิกปีหน้าเนี่ยบารมีของคุณจะนะ เขาเรียกว่าไงอ่ะ บุญบารมีน่ะไม่ว่าจะเป็นงานก็ตาม นะคะ คุณก็จะมีบารมี ให้คนเคารพยำเกรงมีคนนับหน้าถือตา มีคนให้เกียรติมีคนมองคุณมีความสามารถ นะคะในปีหน้าเนี่ย นะคะ ความสุขทั่วไปคุณก็มีนะบุตรบริวารก็ดีมากในสำหรับวัยอีกวัยหนึ่งนะ วัยอีกวัยหนึ่งนะบุตรบริวารดีมากเลยไม่ได้สร้างปัญหาแล้วก็มีประสบความสำเร็จหรือว่ามีอะไรที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีอะไรที่เป็นหลักเป็นแหล่งมีอะไรที่แบบมั่นคงในการที่จะจัดการไม่ว่าเรื่องงานเรื่องอะไรก็ตามคือหมดห่วงในลักษณะของ บุตรหรือลูกหลานเนี่ย นะคะแล้วก็คุณก็จะมีความสุขมากขึ้นในปีหน้าเนี่ย นะ บางท่านนะถ้ามองลักษณะของความรักมีโอกาสได้พบเจอกับเพื่อนเก่าคนรักเก่าเข้ามาทักทายนะ สำหรับคนที่เป็นโสดนะหรือไม่โสดก็ตามจะมีคนที่เคยรู้จักมาก่อนแล้วก็เข้ามาพูดคุยด้วยนะคะ นะการเดินทางก็ถือว่าดีมากนะเดินทางประสบความสำเร็จ นะถึงบอกแล้วไงว่า เจ้าชะตาเนี่ยเป็นอะไรที่ดีหลายๆอย่างเดินทางไป เขาเรียกว่าไปติดต่อการงาน เดินทางไกลมีโอกาสประสบความสำเร็จแม้กระทั่งการไปรับตำแหน่งนะ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องหน้าที่การงานกันเลยกันแล้วกันนะคะสำหรับชาวพิจิกคาดการณ์นะคะตั้งรับกับมันนะ สิ่งดีก็เป็นกำลังใจไป สิ่งที่เป็นปัญหาตั้งรับปรับเปลี่ยนทำอย่างไรแก้ไขถึงจะดีนะเพราะฉะนั้นสิ่งจะดีได้เจ้าชะตาต้องใช้ความอ่อนโยนใช้ความเขาเรียกว่าในตัวเองน่ะ ความ อยู่ในตัวเราน่ะ เอาออกมันมาใช้ให้เกิดประโยชน์ความสามารถในตัวเราจริงๆมีความอ่อนโยนไม่น้อยเลยนะชาวพิจิกเนี่ย ใจดีด้วยนั่นแหละตรงนี้แหละปีหน้านี่คุณต้องใช้มันแหละ คุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานต้นปีน่ะ มกราคมกุมภาเนี่ยดีมากเลยมีโอกาสเฉลิมฉลองตำแหน่ง มีโอกาสได้เดินทางนะ ไปรับตำแหน่งหรือเดินทางไปทำงานบางท่านได้มีโอกาสได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงาน แต่ว่าสิ่งที่ทำให้คุณถึงแม้ว่าคุณจะมีหน้าที่การงานหรือสามารถหางานได้ก็ตาม คุณรักในงานนั้นแม้จะมีปัญหาหรือมีเรื่องทุกข์ใจนะ จริงๆแล้วชาวพิจิกถึงแม้ว่าคุณจะมีงานหรือว่าได้รับงานหรือว่าได้งานทำเนี่ยแต่คุณก็มีเรื่องหนักใจคุณกลัวหลายๆอย่าง นะเพราะว่าความเป็นตัวตนของคุณบางทีมันก็เด็ดขาดแต่ในปีหน้าคุณต้องใช้ความอ่อนโยนนะคะคุณจะประสบความสำเร็จนะคุณจะได้เงินจากงาน นะ แล้วก็ ประกอบอาชีพธุรกิจกิจการส่วนตัวนะแต่ว่ามันเป็นงานเดิมๆนะ ถึงจะประสบความสำเร็จบางท่านมีการนำเข้าส่งออกในครึ่งปีแรกนี่ดีมาก มีความคิดความอ่านที่จะ ส่งออกสินค้านะบางคนทำกิจการธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับค้าขายนี่แหละ คิดวางแผนที่จะลงทุนในลักษณะของการส่งสินค้านำเข้าส่งออกนะ Export Import นี่แหละพูดง่ายๆก็คือนั่นแหละจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ นะในครึ่งปีแรกเนี่ยแต่ว่าคุณต้องดูดีๆนะคะบางทีคุณก็จะเกิด เรื่อง ขัดแย้งกันนะหรือว่าเรื่องไม่เข้าอกเข้าใจกันได้ในช่วงครึ่งปีหลังเพราะว่ากฎเกณฑ์ของคุณนะบางคนทำงานในองค์กรเนี่ย บางทีองค์กรเราอาจจะเป็นผู้บริหารหรือเป็นผู้นำ นะไม่ว่าคุณจะอยู่ในระดับไหนก็ตาม คุณอาจจะมีแบบ คืออาจจะมีกฎเกณฑ์ของคุณน่ะบางทีก็หย่อนลง นะคะ งานที่ติดต่อเนี่ยบางท่านเนี่ยนะในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย อาจจะดูเหมือนเงียบๆไปบ้างแต่ยังอยู่นะคืออาจจะเงียบไปอย่างเงี้ยการติดต่อทำไมเงียบไม่เห็นตอบรับเนี่ยมันจะมีโอกาสตอบรับดีอยู่นะคุณต้องใจเย็นๆนะมีโอกาสดีมากอยู่ นะสำหรับหน้าที่การงานที่เป็นกิจการหรือธุรกิจส่วนตัวหรือการรับเหมาหรืออะไรก็ตาม นะคะแต่งานใหม่เนี่ยไม่แนะนำนะการลงทุนกิจการใหม่ๆไม่แนะนำนะแต่สิ่งเดิมๆนี่มีโอกาสดีขึ้นนะคะ แล้วก็ งานที่ทำอยู่แล้วเนี่ยคุณอาจจะมีเรื่องหนักใจแต่คุณปรับเปลี่ยนนะหรือเปลี่ยนฮวงจุ้ยหรือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือแก้ไขกฎเกณฑ์อะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะทำให้ดีขึ้นนะคะในลักษณะของงานนะ มีโอกาสหางานได้นะ ครึ่งปีแรกแล้วก็ครึ่งปีหลังเหมือนกัน นะคะแต่กิจการใหม่ๆเนี่ยก็ไม่อยากจะแนะนำหรอกเพราะว่ามันอาจจะดีในช่วงแรกๆต่อไปมันจะทำให้เหมือนกับว่า ดีต้นร้าย แรกๆก็ดีต่อมามันก็จะเหมือนกับว่าเงียบเหงาซบเซาอย่างเงี้ยนะคะ แต่คุณต้องอดทนถ้าคุณจะลงทุนคุณก็สามารถลงทุนได้แต่คุณต้องอดทนให้มันผ่าน นะผ่านไปหลายเดือนเหมือนกันนะช่วงแรกๆอาจจะดีต่อมามันจะเงียบ นะแล้วก็ยังอยู่ไปตลอดพยุงกันไปแต่ว่าพอครึ่งปีหลังอาจจะ ดีขึ้นนะ มีลูกค้าเข้ามาเยอะแล้วก็มีคนเข้ามาติดต่อเป็นการเริ่มต้นที่ดี นะคะบางท่านนะมีโอกาสดีมากเลยกิจการเก่าๆเดิมๆ นะคะ ส่วนการเงินก็เหมือนกับว่ามีอะไรมากมายนะที่ต้องจับจ่ายหรือมีการวางแผนนี่แหละบางท่านนะมีการวางแผนที่จะ ลงทุนนี่แหละถึงบอกไงอย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรมากนักนะกิจการใหม่ๆแต่กิจการเดิมๆคุณอาจจะลงทุนได้ในลักษณะของ การปรับเปลี่ยนหรือการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสถานที่เนี่ยอาจจะใช้นะ อาจจะใช้เงินเตรียมการในลักษณะแบบนี้นะคะ ถือว่ามีโอกาสดีนะคะส่วน โชคลาภก็นะ ก็มีในช่วงครึ่งปีแรกกับครึ่งปีหลังก็มีนะ ก็ถือว่ามีโชคอยู่บ้างก็แล้วแต่บุญคนนะคะ แล้วแต่บุญคนการเงินเนี่ย แล้วเงินที่มาจากงานนี่ก็ถือว่าดีมากเลยนะ ดีมากเลย เงินที่มาจากงานเนี่ย นะคะ แล้วก็ผู้อุปถัมภ์ดีนะเงินที่มาจากผู้อุปถัมภ์ด้วยนะผู้อุปถัมภ์ยังให้การช่วยเหลือสนับสนุนอยู่นะคะ เนี่ยเวลามีปัญหาในชาวพิจิกนี่ยังมีดวงอุปถัมภ์อยู่ เพราะเขาเป็นคนที่เหมือนกับว่า เข้าใจ ปรับเปลี่ยนคือปรับตัวเข้ากับ สิ่งต่างๆได้ดี นะคะ รู้ ทางเอาตัวรอดได้ว่างั้นเถอะนะคะ ต้องใช้ความอ่อนโยนของตัวเองนะคะปีหน้าเนี่ยชาวพิจิก นะคะเราจะเหมือนกับแต่ก่อนไม่ได้นะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะสำหรับชาวพิจิกในปีหน้าถึงจะไปได้ดีถึงจะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะถ้าคุณทำได้นะคุณยอมอ่อน ทำเหมือนกับ จริงๆก็ไม่ใช่ยอมอะไรง่ายๆแต่ถ้าคุณยอมในลักษณะของผลประโยชน์ของคุณคุณจะได้สิ่งนั้นมาคุณจะประสบความสำเร็จ นะมาอยู่799ก็เปรียบเทียบให้ฟังนะมันจะออกมาในลักษณะแบบนี้เหมือนกับว่าเรารู้แต่ว่าเรายอมจริงๆเราก็ไม่ใช่คนโง่เราฉลาดแต่เรายอมโง่ในบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะได้ สิ่งนั้นมานั่นคือความฉลาดของชาวพิจิกนะคะในลักษณะแบบนี้นะ ในเรื่องของหน้าที่การงานถึงจะหนักใจอยู่บ้างแต่ก็สามารถที่จะผ่านฉลุยไปได้ นะคะ มันดีนะที่ผู้อุปถัมภ์ยังให้การช่วยเหลืออยู่มากๆเลยแหละเอ่ยปากนะโอ้โหเขาให้การช่วยเหลือ แล้วก็เดินทางนี่ก็ดีมากถือว่าประสบความสำเร็จจะไปติดต่ออะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็งานใหญ่ด้วยบางท่านเดินได้มีโอกาสได้เดินทางไปถึงต่างประเทศไปติดต่อธุรกิจการงาน นะในอีกระดับการค้าหนึ่งนะคะ นะ ส่วนความรักนะบางท่านนะอาจจะพบกับความรักใหม่อาจจะเป็นเพื่อนเก่า นะหรือคนที่ต่างวัยกันเข้ามาเนี่ยทำความรู้จัก เป็นมิตรภาพที่ดีมากบางท่านนะคบกันนะมีโอกาสได้แต่งงานในช่วงครึ่งปีแรกนะครึ่งปีหลังอาจมีโอกาสได้พบเจอ มิตรภาพดีๆแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่สำหรับคนที่มีปัญหานะ เราจะไม่แยกแยะนะไปดูนะเจาะรายละเอียดให้ต่างหากแล้วนะเรื่องความรักนะ หรือคาดการณ์ก็ทำให้แล้วในรูปแบบของ12ราศีนะคนที่มีครอบครัวคนคบกันอยู่คนโสดเนี่ยไปดูได้ นะคะอันนี้เราจะพูดคร่าวๆเราจะไม่เจาะนะคะ คนที่มีคู่มีโอกาสคนที่มีครอบครัวหรือคนที่มีปัญหากันเนี่ยความรักเนี่ยมีโอกาสจบเลิกนะ หรือคนที่คบกันอยู่เนี่ยในบางคู่อาจจะมีการขัดแย้งหรือทะเลาะกัน นะบางทีนิ่งเงียบ ตัดสายสัมพันธ์กันไปเลยแล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ มีคนใหม่อะไรประมาณนี้นะคะแต่บางคู่ดีหน่อยอาจจะได้แต่งงานตั้งแต่ต้นปีเนี่ย นะคะมีโอกาสเริ่มต้นมีโอกาสพบเจอความรักใหม่แน่นอนนะชาวพิจิกที่เป็นโสด นะคะ มีเพื่อนเก่าหรือคนที่เข้ามาทักทายเนี่ยทำให้คุณ มีรู้สึกมีความรู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้นมาบ้างนะสำหรับคนโสดนะ กับคนที่ จบกันไปแล้วเนี่ยมีโอกาสเริ่มความรักใหม่ ส่วนสุขภาพบางท่านนะต้องดูแลตัวเองนะทำงานหนักๆเนี่ย สุขภาพก็ต้องดูแลบางท่านอาจจะป่วยถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อนะดูแลตัวเองนะเพราะว่าอาจจะมีงานให้คุณมาจัดการหลายอย่างนะแล้วก็ความเครียดจากการทำงานนี่แหละ นะคะ ก็ต้องดูแลตัวเองนะคะบางท่านเป็นอยู่แล้วเนี่ย นะคะต้องดูแลตัวเองอย่าให้มันทรุดนะ คนที่ไม่เป็นเนี่ยแข็งแรงเนี่ยอย่าประมาทนะคะเพราะนั้นดูแลตัวเองเราจะไม่เจาะรายละเอียดเรื่องโรค นะไปดูในรูปแบบของ12นักษัตรจะดูให้นะคะว่าเป็นอะไรหนักไม่หนักไปดูได้นะใครชอบดูแบบ12นักษัตรก็เข้าไปดูได้นะทำให้เหมือนกัน นะคะสำหรับการทำนาย ชาวพิจิกก็คงประมาณนี้นะคะอย่างไรก็ตามเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะอย่าเคร่งเครียดอย่าซีเรียสนะคะ เป็นแนวไปก็สรุปนิดนึงนะคะสำหรับคาดการณ์ปีส่วนการทำนายรายเดือนก็จะทำให้เหมือนเดิมนะคะสำหรับท่านสมาชิกทุกท่าน นะ ชาวพิจิกปีหน้าเนี่ยในคาดการณ์เนี่ย เจ้าชะตาเนี่ยยัง เป็นอะไรที่ดีๆเข้ามาอยู่นะคะ มีบารมีในตัวต้องใช้ความอ่อนโยนและปีหน้าเนี่ยนะ ต้องรู้จักถอย แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ จริงๆแล้วชาวพิจิกเนี่ยเป็นคนที่ไม่ยอมใครง่ายๆอยู่แล้วแต่ปีหน้าคุณต้องยอมเพื่อความสำเร็จของคุณ นะคะ ผู้อุปถัมภ์ก็ดีบุตรบริวารลูกหลานก็ดี นะคะสำหรับคนอีกวัยหนึ่งนะคะแล้วก็บริวารรอบๆตัวก็ถือว่าดีนะคะคนช่วยเหลือผู้อุปถัมภ์การเดินทางดีมากเลยเดินทางไปติดต่อธุรกิจการงานนะหรือไปติดต่อเรื่องราวต่างๆหรือไปรับตำแหน่งก็มีโอกาสที่ดีมากเลย โชคลาภก็มีบ้างนะคะสำหรับชาวพิจิกในปีหน้านี่นะแล้วแต่บุญคนนะเรื่องโชคลาภ การลงทุนใหม่ไม่แนะนำกิจการเก่าๆเดิมๆมีโอกาสจะดีแต่ก็หนักใจหน่อยแต่ปรับเปลี่ยนนิดนึงก็จะดีนะคะสำหรับเรื่อง ธุรกิจการงานบางท่านมีโอกาสได้ไปทำงานถึงต่างประเทศหรือมีโอกาสได้ติดต่อเกี่ยวกับงานนำเข้าส่งออกนะคะปีหน้าความรักใหม่มีโอกาสเกิดขึ้นนะคะสำหรับชาวพิจิก ระมัดระวังให้ดีๆนะกับการโดน กับการที่จะขัดแย้งกันนะคะสำหรับความรักของชาวพิจิก นะ มีโอกาสเริ่มต้นชีวิตใหม่มีโอกาสพบรักสำหรับคนโสด นะคะ ก็คงจะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวพิจิกนะ ชอบกันยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกันต่อนะคะจะได้ทำคลิปใหม่ๆดีๆมาฝากท่านอีกในคราวต่อไปโอเคค่ะสวัสดีค่ะ